สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาสอนตกปลาที่ประเทศ หรือว่าเมืองหรือว่าเซิร์ฟ Hearthland นะครับ โอเคทุกคนเปิดแผนที่ขึ้นมานะ แล้วเราก็อยู่ที่แวนฮอนนะทุกคนนะ นี่ร้านค้ามันจะอยู่ตรงนี้นะทุกคน โอเคแล้วก็วิ่งไปซื้อเบ็ดนะทุกคนนะอ่ะทุกคนมายืนตรงนี้นะ แล้วก็กด alternate เบ็ดอยู่ตรงนี้นะทุกคน สองพันห้าร้อย เหรียญ ทุกคนก็ซื้อเบ็ดมาอันหนึ่ง แล้วก็เหยื่อเนี่ยทุกคนซื้ออันไหนก็ได้นะ เหมือนกัน ไอ้แต่ว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ย ปลามันจะกินเยอะกว่า ร้อยหนึ่งก็กินเหมือนกัน แต่จะกินช้าหน่อย ทุกคนก็ซื้อตามจำนวนที่ต้องการเลย โอเค ทีนี้ทุกคนก็ไปหาที่ตกปลานะ ที่ตกปลาก็ หาที่ที่มีฟองอากาศนะทุกคน ก็เนี่ยแถวนี้ก็ได้ แถวนี้ก็ได้หมดเลย แถวแม่น้ำนี่ก็ได้นะ ถ้ามีฟองอากาศนะ ตรงนี้ก็ได้ นี่ริมทะเลนี้ได้หมดเลยนะทุกคน โอเค ไปหาที่ตกปลากันโอเคครับ ตอนนี้ทุกคนเจอฟองอากาศแล้วนะ พอเราเจอฟองอากาศเนี่ย เราเปิดกระเป๋ามา เอาเบ็ดลากใส่สล็อตที่หนึ่ง เหยื่อก็ใส่สล็อตที่สองไว้ แล้วทุกคนก็เรียกใช้เบ็ดนะ แล้วก็กดเลขสอง ใส่เหยื่อ โอเค ทุกคนคลิกขวานะ แล้วก็คลิกซ้าย ปาเบ็ดไป แล้วก็คลิกซ้ายกระตุกโอเค ถ้ามีฟองอากาศแบบนี้นะทุกคน ก็ไม่ต้องทำอะไรมัน ปล่อยไป พอไม่มีฟองอากาศปุ๊บ กด spacebar นะ เพื่อดึงเบ็ดเข้าตัว ทำแบบนี้นะ จนกว่าเราจะได้ปลา เห็นไหมครับ พอมีฟองอากาศเราก็จะปล่อยมัน ไม่กดอะไรเลย พอหมดปุ๊บ กด spacebar ดึงปลาเข้าหาตัวโอเค พอได้ปลาแบบนี้นะทุกคน ก็กดคลิกซ้ายเหมือนเดิม เราจะได้เหรียญ fishing ด้วยนะ โอเค ทีนี้เราจะไปขายปลากัน ทุกคนเปิดแผนที่นะ พ่อค้าซื้อปลามันก็จะอยู่ที่แวนฮอนนะ ตรงนี้เลย โอเคพ่อค้าจะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็อัลติเนตเปิดร้านค้ามา ปลาก็จะมีหลายตัวหลายราคานะ เราก็ดูว่าเรามีปลาตัวไหน อ่าเราก็เปิด เรากดทั้งหมดเลยนะ แล้วเราก็กดขาย นี่ได้เงินมาแล้ว หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับมือใหม่ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ